ความดีต้องเริ่มที่หัวใจดี หนึ่งในหะดีษที่น่าจะทำให้หลายคนเกิดความหวาดหวั่นพรั่นพรึงมากที่สุด คือหะดีษที่กล่าวถึงผู้รู้ศาสนา และนักอ่านอัลกุรอานที่ถูกจับโยนลงสู่ไฟนรก ซึ่งไม่ได้มีเหตุมาจากการกระทำภายนอก แต่เกิดจากจิตใจของคนที่ทำนั้นไม่ได้ดีเหมือนกับที่คนเห็น แต่มันเต็มไปด้วยเจตนาที่จะทำให้ตัวเองโด่งดังและผู้คนยกย่อง หะดีษนี้เป็นคำเตือนที่ส่งผ่านโดยตรงไปสู่ทุกยุคทุกสมัย ว่าที่สุดแล้วคนเรามีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือหัวใจของตัวเอง เป็นการตั้งคำถามว่าที่สุดแล้วในการพูดเรื่องศาสนานั้นกำลังพูดด้วยเป้าประสงค์สิ่งใด ว่าที่สุดแล้วการผลิตงานเขียนต่างๆนั้นกำลังผลิตออกไปเพื่ออะไร และจินตนาการถึงการทำงานศาสนานั้นเพื่อสิ่งใดกันแน่ เพื่อการเป็นผู้รู้ที่ติดระดับท็อป เพื่อการเป็นนักเขียนแถวหน้าที่ใครๆก็กล่าวถึง เพื่อเป็นดาอีที่ไปไหนมีแต่คนห้อมล้อม อย่างไรก็ตามคำเตือนของท่านนบีนั้นไม่ได้ต้องการสกัดการเป็นผู้รู้ การเป็นนักเขียน หรือการเป็นนักทำงานแถวหน้า ทั้งหมดนั้นล้วนแต่เป็นความดีที่จะต้องได้รับการส่งเสริม แต่ต้องการจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีความหมายอะไรเลย ถ้าจิตใจที่แท้จริงนั้นไม่ได้ดีจริงๆ ในเมื่อความดีเหล่านี้ถูกกระทำผ่านเจตนาที่ชั่วร้าย ความดีนั้นย่อมไม่มีบารอกัตความจำเริญ เราอาจกล่าวได้ว่าคำสอนอิสลามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้ มันสะท้อนให้เห็นถึงความซีเรียสของคำสอน ที่มีต่อประเด็นของหัวใจ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ความดีที่มองเห็นผ่านอวัยวะต่างๆภายนอก จะถือว่าสิ้นสุดในตัวมันเองว่าเป็นความดี แต่ความดีที่แท้จริงเกิดจากแรงผลักดันภายใน จะต้องมาจากหัวใจที่ดีงามเท่านั้น ถ้าเรายังไม่ค่อยตระหนักรู้ในเรื่องนี้มากนัก ลองกลับไปอ่านหะดีษที่กล่าวถึงผู้รู้ศาสนา และนักอ่านอัลกุรอานที่ถูกจับโยนลงสู่ไฟนรก แม้จะเคยอ่านแล้วแต่ควรย้อนกลับไปอ่านบ่อยๆ เราจะเข้าใจชัดมากขึ้นว่าความดีมันควรดำรงอยู่ในสภาวะแบบใด เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลินและความอิคลาส บริสุทธิ์ใจ เป็นหัวใจสำคัญของทุกๆการงาน ขอพระองค์ทรงให้หัวใจของเราทุกคนมีความอิคลาสด้วยเถิด อามีน